เฮ้ย ได้แล้วน่ะ ไหนดูฟัน
เอ้ยออยเอาเลยออย ใส่เครื่องลาบขนาดนี้นี่คือเปรี้ยวแล้ว ทุกคนมือผม
ตัวเล็กๆหน่อยเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับเบบี้และน้องออยอีกแล้วค่ะวันนี้เราแวบมาที
ใช่แล้ว เราวาร์ปเราวาร์ป
่ อ๋อ วาร์ปเหรอเขาเรียกวาร์ปเขาเรียกวาร์ปนะคะ
วาร์ปวาร์ปแบบนี้
วาร์ปมาที่ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานแน่เขาบอกว่าปลาหมึกเข้าเป็นฝูงเลยน้องออย
ใช่แล้ว อุ๊ย
วันนี้ก็เลยบังคับเจ้าของเรือร้านทะเลมานะคะ
เราบังคับเขาใช่ไหม
พี่บอยพี่บอยใช่บอก พี่บอยต้องมาวันนี้ต้องมานะคะ พี่บอยบอก มาก็มาวะ ขัดไม่ได้นะเมมี่อยากมานะคะเอาวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลง เรือกันตรงนี้เนาะลำนี้ใช่ไหมคะลำไหนคะพี่บอยเอาอ๋อลำนี้ลำนี้โถนึกว่าลำเขียว
นู้น อ๋อลำกลาง <laughs>
อ่ะลำกลางลำกลางนะคะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วไปลงเรือกัน
ไปค่ะ
คนโน้นคนโน้นเขาไม่ยอมไป เขาเห็นร้านคาราโอเกะอยู่ข้างหน้าที่พัก เขาก็เลยแบบวันนี้แบบเหมือนเพลียไม่อยากไป มีแผนแน่ๆเลยพี่ว่า
บอกมือบ๊ายบาย
อ่า let's go ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ่อทองหลางนะคะ สรุปว่าเป็นทะเลหรือบ่อคะพี่บอย
บ่อครับ
อ๋อบ่อเป็นบ่อเป็นบ่องงอะเนี่ย
บ่อที่มีทะเล
บ่อที่มีทะเลเขาว่างั้นอ่ะอันนี้เป็นหมายหมึกที่แบบว่าหมึกหมึกเข้าแบบชุมเลยใช่ไหม
เมื่อวานชุมมากครับ
แต่วันนี้
ไม่รู้
ทำไมพี่บอยพูดแบบนี้อ่ะ ฮะพี่บอยบอกไม่รู้ว่าวันนี้อ่ะ กิฟค่ะเดดล็อก สามสิบปอนด์ กิฟตัวเล็กๆ
มันก็ใส่
นี่ค่ะ อุปกรณ์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้โยทากะนะคะ นี่เป็นโยกุ้งนะ ผูกเข้ากับตัวกิฟแล้วก็เรา <laughs> ชิงข้างหน้ามานะคะ แล้วเราก็ใส่โยทรงตรงลงไป นี่มีน้ำหนัก เหมือนหนักมากอะ่ะ อันนี้เอาไว้ถ่วง เพราะว่าน้ำที่เนี่ยลึก สิบสอง เมตรอะ่ะ เออ ลึกมาก แล้วก็น้ำข้างล่างค่อนข้างแรงนะคะ เราถ่วงนิดนึง เราตกโยกุ้งปกติอะ เราจะตกกันที่น้ำประมาณ สี่ห้า เมตรใช่ไหม น้องออยที่น้องออยตก นี่ด้วยความที่มันลึกมากนะ เราต้องหย่อนแล้วก็ถ่วงลงไปถึงพื้นเลย
ไปใช้ได้เนอะ
อ่ะถึงพื้น ถึงพื้นแล้วเราก็ยก เปิดเบรกอ่อนๆหน่อยนะ ปล่อยถึงพื้นแล้วก็ขึ้นมา เฮ้ย
เฮ้ย ได้แล้วน่ะ
เป็นกุ้งแล้ว
ได้เลยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โห อะไรมันจะแบบ เอ้า หลุดยัง ยัง ยัง
ยังยังเมษาอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวหมุนเข้ามาอย่างเดียวเลย
เฮ้ย หมุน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 
เฮ้
เฮ้
ยเมมี่ได้แล้ว
ย ได้แล้วจ้า หมึกกล้วย พี่บอย
ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้
พี่บอยคะเมย์ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
ได้ครับจัดไป
คือเมย์จะกินตอนนี้ตรงนี้เลย
นี่เธอหิวใช่ไหม
หิว หิวมาก บอกเลยค่ะ
จับแล้วพี่บอย
อ้าว คนนั้นก็ได้อ่ะ
โอ้โห นี่เข้ามาเป็นฝูงเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะโชว์กินกุ้งสด
หมึกสด
เฮ้ยเอ้ย
หมึกสด
หมึกสด กุ้งสดคือตัวนี้
นี่
บอกเลยว่าน้ำจิ้ม ร้านร้านทะเลซีฟู้ดนะคะ ไม่ธรรมดา อร่อยโคตรๆคือบอกเลยว่าไปกินที่ไหนมาไม่เคยเจออร่อยแบบนี้ แน่ พี่บอยมีค่าโฆษณาไหม
พี่เมย์
มีค่าโฆษณาไหมโฆษณาขนาดนี้
นี่เดี๋ยวผมบอกให้ครับวิธีกิน ได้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  อันนี้วิธีกิน
อ่ะวิธีกินอ่ะวิธีกิน
ถ้าแล่มันเหมือนคนอื่นเขาเอาคันเบ็ดมาให้ผม
เออ
จับที่ตัวครับจับที่ตัว
ไม่จุ่มเลยใช่ไหม จับที่ตัว
จับทั้งนี้เลยกำแบบนี้เลย
จับที่ตัว
กำเลย
เอ้
จับที่ตัวแบบนี้
ยไม่ใช่เอาปล่อยปล่อยอีกแล้วก็เอาหัวจิ้มไป
ไม่ใช่น้องออย แล้วไงต่อ
แล้วก็กัดทั้งหัวทั้งกระตาแหละ
พี่บอยแกล้งเมย์เปล่าเขาหลอกปะ
ไม่ได้แกล้งจริงๆเราอย่าให้เหมือนคนอื่นจิ้มจิ้มอีกครับจิ้มอีกนั่นแหละ
ระแวงอะเนี่ย อ๋อจิ้มไปอีก
เอ
อ๋อ แล้วไงต่อคะ
อ นั่นแหละครับ
เมย์ชักไม่มั่นใจแล้ว
แล้วก็ใส่ปากไปทั้งนั้นเลยแล้วกัดที่คอมัน นั่นแหละกึ๊บ
อุ้ยได้ยินเสียงเลย
อือหือ
กิน
ไหนดูฟัน
เดี๋ยว
ยิ้มสิ
คือมา มาพี่บอยหัวเราะอะไรอ่ะ พี่บอย
หลอกปะ
แบบนี้แหละที่เรียกว่าถึงทะเล
อื้อหือ
กินแบบแร่ซื้อร้านไหนกินก็ได้ครับ ถ้าถึงบนเรือต้องแบบนี้
มันสดจัดอะมันดุบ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 ในปากออย ตอนนี้ปลาหมึกได้พีชีพไปเรียบร้อย <laughs> อร่อยจัง อร่อยมาก คือนี่หมึกเนี่ย คนที่ไม่เคยกินอ่ะ จะคิดว่ามันจะขมถูกไหม แต่ไม่ใช่นะ หมึกของหมึกเนี่ย มันหวานนะทุกคน มันไม่ได้ขม มันไม่ได้อะไรเลยนะ มันหวานมาก อื้อหือ หืม พี่บอย ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่บอยบอก
เปิดร้าน
กินทั้งตัว อื้อหือ สด คือไม่มีกลิ่น กลิ่นคาว กลิ่นอะไรเลย คือแบบ มันหวานอย่างเดียวเลยอะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยอะ อื้อหือ สุดยอด โดนไหมคะ
ปลากิน ปลากิน
ปลาเหรอ
อย่าบอกนะว่าพี่จะกินปลาด้วยอ่ะ
ปลากินโย
กิน
ใช่ครับ
กินคำนี้คำนี้ปลามัน ปลาเก๋า
อร่อย
อุ้ยอ่ะ
โอ้ยน้ำปลาเก๋าเหรอ
ปากเลย
กินโยกุ้งเต็มปาก
เออ
เต็มปากเลย
เลยลูก
โอ้ย
คือวันนี้นะคะ เราจะตกแบบหมึกขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็เอาเข้าปากเลยนะน้องออย
ใช่เหรอ
ใช่ เราจะไม่ต้องเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาแล่ให้เรากินไง
เจ๋ง
ฮะ
เจ๋ง
จริงไหมเจ๋งไหม เออ หมึกแล่ไปกินร้านไหนก็ได้ใช่ไหม เนี่ย เอาแบบไม่ต้องแล่เลยเนี่ย
ถึงเรือต้องแบบนี้
เอาขึ้นมาแล้วแบบ นี่เลย เนี่ยติดอีกแล้ว
จับอีกแล้ว หลุดหลุด
อยู่ปะวะ หลุดหลุดหลุดเอาใหม่ใหม่แต่ว่าช่วงกลางคืนอะค่ะพี่บอยมันจะเข้าดีกว่านี้ปะ เพราะว่า
ก็เป็นพักเป็นช่วงๆครับหมึกมันไม่ได้กินตลอดหรอกมันจะกินเป็นช่วง
แล้วเราต้องเปิดไฟสีเขียวไหม
เปิดครับเปิด
เปิดไฟสีเขียวล่อมันหน่อย เอาน้องออยได้อีกแล้ว ไฟสีเขียวมาแล้วหมึกก็มาด้วย มาปะ
เห็นไหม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 
เฮ้ ย ออยเอาเลยออย
ว้าว
ออยต้องจัดการกินแล้ว
กินแบบพี่เมย์เหรอ
ใช่ มันต้องกินแบบนั้น วันนี้เรามากินแบบว่า
วิตัวนี้ก็ใหญ่นะ
สดๆแบบไม่ต้องแล่ เออ
กินแบบสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ อืมดูลิ้น
เลียหมึก
ตอนนี้พี่บอยเขาเตรียมวาซาบิไว้ให้น้องออยด้วยนะ น้ำจิ้มด้วย
โหยหนูต้องกินหัวก่อนใช่ไหม
ฮะ ใช่ก็เอ
หุยยังหนึบดึบหนึบหนึบอยู่เลยอ่ะ
้ยอย่างนั้นแหละอร่อย ต้องกัดหัวอย่างที่พี่กัดอ่ะ
เอาวาซาบิ
เอาวาซาบิกับน้ำจิ้มอ่ะ
หุยหุยจะหกมันจะกัดปากไหมอ่ะ
ไม่กัด
เรากัดมันก่อนอย่าให้มันกัดเรา
กัดให้กรึบๆเลย
อ้าปากกว้างๆกรึ๊บ
อืม
กัดให้ขาด เป็นไง ฟินไหม
อร่อยปากดำไหม
<laughs> ฟิน นิดนึง ฝีหมึกฝีหมึก
อร่อยอ่ะพี่แม่
อันน่า
กินทั้งตัวเลยได้ไหม
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะ
อื
อุ้ยกัน
ม
<laughs> เฮ้ยมาแล้วหมึก โอ้ยหลังจากที่นั่งรอ นานมวกนานมวกนี่โอ้ทำไมตัวมันจ่อยอ่ะ
โอ้ยไซส์ไซส์ใหญ่ด้วยพี่เมย์
ใหญ่เหรอ
ได้อยู่
มาแล้วเริ่มมาแล้วหมึกจ๋า เฮ้ยตัวนี้กินได้ อีกสักตัวไหม
เอาสิ
จิ้มวาซาบิ เมื่อกี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไงเดี๋ยวนี้ลองจิ้มวาซาบิดูมั่งว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
นี่ครับ
ดึบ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  วาซาบิวาซาบิ ว้า ว้าเฮ้เห็นวาซาบิไหม อ่า จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้โหมันกำลังดิ้นมันกำลังดิ้น โคตรโหดเลยว่ะเมมี่เนี่ยหนึ่งสองสาม หืม หืม กินตรงนี้แหละ บอกแล้วว่าทีเด็ดนี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงหมึกนี่ดำดำนี่อ้าวโอ้ย ดำปีเลยว่ะ หืม หืม เราไม่ดมทำไม คือทุกคนคือไอ้หมึกเนี่ย คือมันไม่ได้ขมนะ แต่คือพอมัน ลองชิมดูอ่ะคือมันรู้สึกว่ามันแบบมันจะมีกลิ่นออกน้ำทะเลก็เลยแบบเหมือนแบบจะอ้วก <laughs> คาวหน่อยๆคาวหน่อยๆเออแต่แต่มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะเละหมดแล้วพี่บอยน้ำจิ้มพี่บอยอะ
ไม่เป็นไรครับมีเยอะมีเยอะ
เละเทะแล้ว หนึ่งสองสาม อือหือ อือหือ
เอ้ย โคตรโหด
มันปอบไหม
ว้าวพี่เมย์ได้อีกแล้วอ่ะ
อะไร อะไรได้อีกแล้วคืออะไร
ได้หมึกอะส
ทำไมฮอติแท้ล่ะ น้องออย
ว้าว
ได้ไซส์ได้ไซส์ได้ไซส์ด้วย
หมานแทนเหลา
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยใหญ่ด้วย
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พี่เมย์กินไหม อือหือดอกที่สอง
ดอกที่สองเข้าหน้าไว้
ดอกที่สองเข้าหน้าสิ
นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าวพี่บอยก็ได้ว้าว
นี่
พี่บอยได้กี่ตัวแล้วคะ
ประมาณสี่ห้าสามตัวครับ
สี่ห้าสามตัว
<laughs> นี่หมึกบางสะพาน
เราพอสามารถทำลาบได้ยัง
ได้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 เดี๋ยวจัดให้
ก็พอได้อยู่นะคะสำหรับหมึกกล้วยวันนี้ หลังจากที่ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเข้าดีมาก แต่วันนี้หายไปไหนหมด <laughs> ถือว่ามาพักผ่อนนะ ตกหมึกทำอาหารกินกันบนเรือนะคะเราจะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นลาบหมึกกล้วยนะคะ ก็เป็นลาบดิบนะ ลาบดิบ ก็ช่วงที่แบบหมึกเข้าจะจัดเนี่ย เขาก็จะมาเหมือนออกเรือตกกัน แล้วก็เอาไปขาย ตอนนี้ปลาหมึกนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบบาท
เคียงเค็มไว้
อือหือ
น้องออย น่านะ
ถ้าเราตกได้หลายโลเราก็เอาไปขายได้
ใช่
แต่ว่าพี่เมย์อาจจะขายราคาถูก
โลละสิบบาท
อีกแล้วอ่ะ
<laughs> ขายแบบเอามัน โลละสิบบาทนี่คือแบบแย่งกันหัวทิ่มเลยมั้ง พ่อครัวก็เตรียมชำแหละแล้วนะคะ ชำแหละชำแหละ อ๋อ นี่เอาลูกกระตาออกก่อนใช่ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย ปลา เฮ้ย
ปลาหรือเห็ด
ปลา ฟูอยู่เนี่ยค่ะ ปลาใหญ่ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยพี่บอยเนี่ย ปลาปลา
ปลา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 
ปลาปลาอุ้ยหลุด
ฮะ
หลุดอะอะไรวะ
เอ้ย
กระเบนเปล่า
เออมีส่วน
ไม่มันดึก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 
แต่ปลาแน่ปลานี่เห็นชัดแล้ว
ปลาแน่ๆไม่ใช่
ปลาดุกทะเล
ไม่กระเบนก็แต่น่าจะเป็นกระเบนลักษณะนี้
มันดึบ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 อย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นกระเบนกระพือไง
โอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เราตีคันหน้าดินทิ้งไว้อ่ะ มันยังกลืนไม่เต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ยังคือไม่เต็ม
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเราเรากลัวว่าแบบเป็นปลาใช่ไหม
มันเพิ่งกินไงเมื่อกี้มันเก๊ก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  ต้องวัดเลยต้องงัดพอจับได้มันต่อตอบแล้วบึ้งเลย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เครื่องลาบเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ แม้มะนาว หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกผักชี อ่ะ รับรองอร่อยแน่นอนน้องออย นี่เลย ตึ้ง <laughs> เครื่องลาบค่ะ
อ๋อยเราก็นึกว่าจะทำเอง
<laughs> ฮะ ก็ทำเองไง ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะฉีกซองแล้วก็เทเองเลย
อื
เป็นไงล่ะ
ม
เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมาเครื่องลาบอ่ะ
นี่แหละอร่อยสุดแล้ว
เออ อร่อยสุดแล้ว เอาเอาแบบแบบไหนแบบ เผ็ดมากไหม
เอาแบบแซ่บๆเลยแซ่บ
เผ็ดมากไหม แซ่บแซ่บแซ่บแซ่
แต่ก็หมดเลย
บ หมดเลยเหรอคะ
ๆอุ้ยหมดเลยได้เลยเหรอคะ อุ้ยหมดเลยได้เลย
อุ้ย นี่เลย ถ้ามาบนเรือนะ คิดอะไรไม่ออกนะ ซื้อเครื่องลาบมาจบเลย เพราะว่าวัตถุดิบเราจะไม่มีอะไรมาก หาอะไรได้เราก็ ใช้อันนั้นแหละ จะใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เราเตรียมมาแล้ว คนพร้อมกันนะคะ มีพริกสดด้วยนะ แล้วอันนี้มันไม่เปรี้ยวอยู่แล้วหรอ ชิมก่อน เปรี้ยวไหม น้องออยชิมไหม
ชิมก่อนเลย
อือหือ
เป็นไง
เฮ้ย เปรี้ยวทะลุตูดอ่ะ บอกเลย ดีนะยังไม่บีบมะนาวไปอ่ะ
ก็บอกกันนะ สอง
อืม หมดซอง วางไว้เป็น prop ไม่ต้องเติมนะคะ ถ้าใส่เครื่องลาบขนาดนี้นี่คือเปรี้ยวแล้ว ทุกคน ปริ้งนี่ลาบเป็นไงคะทุกคน เสร็จภายในไม่ถึงห้านาทีนะคะ ง่ายมาก แต่บอกเลย เปรี้ยวทะลุตูด หนึ่งสองสาม แต่อร่อยอ่ะ เพราะว่าหมึกมันสดไง เอาขึ้นมาแล้วทำเลยแบบเนี้ยทำลาบทำอะไรเงี้ย กินแบบดิบๆได้เลย ไม่ต้องสุก อืม อร่อย อ้าวป้อนป้อนอร่อย
ป้อนตะกล้องเหรอ
อืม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 เป็นไง
เอ้ย หืมฝีมือแมมมี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเป็นฝูง ฝูงปลาหมึกเมื่อกี้มันคาบลูกปลาอยู่
มันก็เลยไม่จับ
มันก็เลยไม่จับอยู่ไง มันเหมือนมันไล่กัด ไล่จับปลาเล็กๆแถวเนี้ย เนี่ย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 ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้ว
มันคาบลูกเนี่ยฝูง
พี่เมย์ของพี่เมย์อะ
ฝูงเต็มเลย
ฝูงเบลเลอร์เลย
นี่จะจับจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
นั่นแหละนั่นเลยอยู่
จับแล้วพี่เมย์
จับแล้วเว้
อยู่อยู่อยู่
ยว้าว
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย ดึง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 ว้าเฮ้ยตกหมึกฝูงมันดี หลุดเหรออุ้ยอยู่
เอาอยู่ ไป
ตัวใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ด้วย
มาแล้วครับ
โอ้ยเจ้าของเรืออันนี้หมึกศอกเลยค่ะเนี่ย
โอ้ยอันนี้
ทำไมมันยาวขนาดนั้น
มือคืบมือคืบ
ศอกอันนี้ศอกแมว
อันนี้มาฝั่งนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
ใช่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยคืออะไรอะ
สามสี่ตัวแหละ
เงาตัวเอง เงาตัวเอง <laughs> นึกว่าหมึก
ไปแล้วไปหมดแล้ว
เอาสวิงมาพี่ดามสวิงมาอยู่เฉย
หมึกหมึกเลยค่ะ อ้าวทุกคนหมึกหอมมาแล้วหุ้ยมาไงอะ ตัวเบอเริ่มเลยขอขอขอที่ช้อนหน่อยค่ะจะหลุดแล้วค่ะ
ยกเลยครับยกเลยไม่ต้องช้อนแล้ว
ขอที่ช้อนหน่อยค่ะ
ได้ครับอันนี้
อันนี้ครับอ้าว
ว้าวปุ๊บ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 หมึกหอมก็ว่าหนักๆ หมดเวลาแล้วค่ะสี่ทุ่ม ใช่ไหมคะพี่บอย บริการเรือตกปลาบอยร้านทะเลนะคะ ตกหมึกด้วย ตกหมึกตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ ค่าบริการ สี่พัน บาท มาได้ หกถึงเจ็ด คน อืม อยากกินอะไร request พี่บอยเลย จัดให้ทุกอย่าง วันนี้เมย์นะคะ น้องออย แล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็พี่บอยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องเมมี่ด้วย คลิปหน้าจะพาไปไหนต้องติดตามนะจ๊ะ อร่อยมาก
อันนี้จะเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
หมดแล้ว ไม่ทันแล้วครับ บ๊ายบาย หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ